ในเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเลือกมาเป็นไฮยาเตะแล้วก็แรสทุกคนลองเดาสิว่าพี่จะหยิบ roam ตัวไหนมาเล่น ระหว่าง roam sup ที่ไฮยาเตะเกลียดหรือว่าแทงที่แรสไม่ชอบ และดีใจกับคนที่ตอบถูกด้วยพี่เลือกดอเรียมาเล่น ใครเขาสนแรสกันนะ
ช่างเป็นวันที่คลื่นลมเป็นใจจริงๆเลยนะ ฮะฮู
ตัวเยี่ยว
เธอดิตัวเยี่ยว
เห็นแล้วแล้วยังเอามาอีก
ในขณะที่มีคนกำลังบูลลี่ดอเรีย ก็มี mage ที่ตื่นเต้นเพราะว่าเขาจะได้ ulti 2 รอบ แล้วเขาพิมพ์น่ารักมาก
ได้
ขอถอนคำพูดก่อนตอนนี้เริ่มอยากเล่นแทงแล้ว ฝั่งตรงข้าม roam เป็นหมึกก็คือรู้เลย เกมนี้ซีฟู้ดต้องเข้า
แต่ลอริออนพูดเพราะมากเลยอะ นานๆทีจะเจอคนในเกมพูดเพราะ
อีพวกเม็ดอบต
เธอเม็ดม่วงกับโปก นี่
อี
ล่างจริง
จุดจบสายเหยียดตัวเองก็เม็ดเทาขึ้นเหมือนกันแหละสำหรับดอเรียในเกมนี้เราก็จะ ulti ได้ทั้งกับ mage แล้วก็ carry เลย เราเอาเป็น skill หนึ่งมานะคะ skill หนึ่งของดอเรียเนี่ยยิ่งใกล้มันจะยิ่งผลักไกล แถมยังมี mini stun ด้วย เราเป็นดอเรียสายลับลาดตระเวนแล้วเห็นเขาฟาร์ม buff ฟ้าอยู่ ก็พิมพ์ไปเลยว่าเอลันดอร์จะฟาร์มจบบนในเกมนี้ จากนั้นเราเดินลงมาเติมเลน carry เลยค่ะ แล้วก็เรียบร้อย เพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าเขากำลังบวกกันอย่างเมามัน แล้วก็อย่าลืมเอามังกรเล็กด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เงินทั้งทีม skill หนึ่งเนี่ยพยายามใช้ตอนที่เราอยู่ในน้ำ
เธอแป๊บนึงถอยก่อน มันหายแล้วหมึกกระดองหมึกกระดองหมอกกระดึงหมอกกระดอย
นี่เป็นเหตุผลที่ว่าเราชอบให้แฟนของเราเล่น carry เพราะเวลาเราเห็น roam ฝั่งตรงข้ามหายเราสามารถ control เขาได้ง่าย คือพอเราบอกให้เขาถอยอ่ะเขาก็ถอยเลยสำหรับซีซั่นนี้ที่เล่นมา หลังๆ เราจะค่อนข้างอยู่ติดเลน carry นะคะ เพราะว่า mage เขาสามารถเดินเกมแทนเราได้ เลนล่างเจอโถมเยอะขนาดนี้ก็ไม่น่าไหวเท่าไหร่ ด้วยความที่ ulti ของเรามันใช้ได้กับทั้ง mage แล้วก็ carry ด้วยแหละบ้าเอาดอเรียมาเล่นก็ใช่ว่าจะกลัว เราชอบใช้ skill หนึ่งไปแหย่ๆฝั่งตรงข้ามไม่รู้ใครเคยทำเหมือนกันบ้าง เอ้า mage เขาไปล้วงเอลันดอร์แล้วตุยเอง เขาน่าจะยังไม่ลงมาก็เลยรี ulti ให้กับเฟนิกซ์เราดูฝั่งตรงข้ามมันโถม ดีนะแรดไม่ ulti ยัดหน้าเข้ามาอีกคน เดี๋ยวมาเติมได้ทันเวลาเก็บหมึกไปได้เรียบร้อย แล้วถ้าสังเกตดีๆ ทุกคนจะเห็นม้าว้ามาเติมด้วย คนที่ดีใจไม่ได้ใช้ ulti เราสักที
อุ๊ย อันติสองรอบไอสัตว์กูยังไม่ได้รีให้มันสักครั้ง
มันยังไม่เคยมาเลยอะ
อยากรีคลิปให้เขาดูต้นเกมมากเลยกูจะเดินยังไง แต่ว่าใน fight นี้เขาก็ลงมาหาเราถึงที่เลยนะคะ เราก็จะเก็บ ulti ไว้แล้วก็รอรีให้เขาเดินมาปิดหลังสวยด้วยนะ fight เนี้ย ยกไปแล้วหนึ่งรอบเราไม่รอช้าก็รี ulti ให้ไปเลย เราเห็นแรสมาด้านหลังแต่ว่าถอยไม่ได้แล้ว ตามเข้าไปนะคะแทงป้อมให้เขาลอริออนเก็บไฮยาเตะไปได้ ส่วนเราก็ลัดเขาไปได้ทั้งสองตัวเลยเรียบร้อยเขาก็มาแล้วเลยเชื่อใจลองเดินตามเขาดูสักทีอุ๊ยตายเจอตัวดีด้วยรอบนี้เจอวอลค่ะลอริออนเขามี
ไหน
ulti นายกโดนไปแล้วด้วย ส่วนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เลยเรียบร้อย ไม่เป็นไรคนเรามันยังผิดพลาดกันได้ เช็คดูว่าเท่าไหร่ถึงจะได้ตัดเลือดแล้วพิมพ์บอกเขาไปแก้เขิน เกิดมารอบนี้เขาก็บอกให้เดินตามอีกนะคะ เดี๋ยวพาเดินว่าอย่างนั้นอะเอาปะพาเดินก็พาเดินมาขนาดนี้แล้วถ้าไม่เดินด้วยมันก็ยังไงอยู่
พิมพ์
cooldown ulti 10วิก็ไม่เป็นไรค่ะกดให้ไปเลยเอลันดอร์ปลิวแค่ไหนก็โดนลอริออนยกอยู่ดี แต่มันไม่ตายกันมันปลิวจริง ในขณะที่กำลังเดินไล่เขาอย่างเมามัน oh my god โดนมาลิโตโพนี่แล้วก็ปลาหมึก ulti สวนเรียบร้อยไงเราก็เป็น roam ที่ดีพร้อมจะ support ทีมเสมอ อยากเข้าก็เข้าไม่มีขัดใน fight หน้าเราก็จะมีตัดเลือดใช้แล้วนะคะ น่าจะสบายขึ้นแต่ในรอบนี้ที่ลอริออนเขา ulti เข้าไปเก็บมวยมาได้ ใช่ค่ะเราไม่ได้เข้าไปกับเขาแล้วก็รู้สึกว่าเข้าไปแล้วจะไม่ได้ออกมายังไงก็ไม่รู้ แต่ตอนหลังๆก็ยังช่วยเดินตามเขาอยู่นะคะ แต่บางครั้งที่เราดูใน map เห็นเพื่อนโดนไล่ตามมาเราก็ต้องเดินมาเติม เป็นไปตามแผน last shot มาได้อีกแล้วและใครที่เล่นดอเรียไม่แน่ใจว่าจะต้อง ulti ให้เพื่อนตอนไหน ดูรูปฮีโร่ตรงข้าง minimap ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีจุดเขียวก็แปลว่าเพื่อนใช้ ulti ไปแล้วสามารถรี ulti ให้เพื่อนได้เลย ใครที่มีจุดเขียวอยู่ก็แปลว่าคนนั้นมี ulti สัญลักษณ์นี้จะบอกเฉพาะทีมเรานะ ทีมตรงข้ามเขาไม่ได้บอกสำหรับ skill 2ถ้าใช้ใน fight ที่อยู่นอกป้อมแบบนี้ให้เล็งเพื่อนที่ HP น้อยๆไว้ หรือไม่ก็โดดใส่เพื่อนที่กำลังแทงแทนเราอยู่ก็ได้ ใน fight นี้เฟนิกกลิ้งเข้าไปเปิดเอรันดอร์นะคะ เราก็มาช่วย stun เอรันดอร์ไม่ไหวหรอกเรียบร้อยอยู่ดี และ skill 2ของดอเรียเนี่ยถ้าเกิดว่าโดดลงไปในผืนน้ำแบบที่ไม่ใช่โดดลงดินแล้วสร้างบ่อมันจะคืน cooldown ให้ 30%ด้วยแล้ว ulti ของดอเรียไม่จำเป็นต้องรีเฉพาะ ulti เพื่อนนะรี skill อื่นให้ก็ได้ออนคือหนีมาไกลมากแต่มาก็ยังตามอยู่ นี่ไม่ค่อยสนใจตัวข้างหน้าเท่าไหร่เพราะว่าเขามี mobility ในการหนีเยอะแล้วเรียวมาที่อยู่ข้างหลังเขาก็ดัก fight ดีซะด้วยเก็บมวยมาได้ปลาหมึกตัวสุดท้ายของฝั่งตรงข้ามก็เรียบร้อย
นั่งหนีอะไรเนี่ย
จากนั้นเราก็ขึ้นบ้านด้านบนต่อค่ะ
เป็นไอ้เหี้ย
เรายังจบบ้านเขาไม่ได้นะเพราะฝั่งตรงข้ามเขาก็ทยอยเกิดมาเหมือนกัน ก็มีเฟนิกซ์นั่นแหละค่ะที่ตี dark ให้เราอยู่ และนี่อีกข้อดีของดอเรียก็คือ
ต่อยเลย
ทีมของเราสามารถ fight ต่อเนื่องได้แทบไม่ต้องกลับบ้านเลย อยู่รอจน Dark Slayer เดินมา ทุกคนจะเห็นว่ามันนัวมากเลยใช่ปะเราจะเล็ง skill 2เข้าไปหาคนที่อยู่ใกล้ป้อมมากที่สุด เพราะว่าถ้าอยู่ในบ่อเรามันจะฮิวขึ้นเรื่อยๆด้วย เราก็รอ skill 1ผลักฝั่งตรงข้ามที่จะเข้ามาล้วง mage หรือ carry เรา บอกตรงๆว่าจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามตุยเราดูไม่รู้เรื่องเลย ตอนฟอเรนพิมพ์ว่ารับให้หมดเรายังงงอยู่เลยรับอะไร น่าจะเป็น feel แบบเข้าไปรับ damage ให้ละมั้งแล้วเกมนี้ก็เรียบร้อยชนะมาได้เป็นดาวที่ 20 ของเรา เวลาที่ได้เล่น roam support เช่นดอเรียเนี่ยรู้สึกว่าเล่นสบายทั้งเกมแบบเดินตามคนอื่นบ้างก็สนุกดีค่ะ
เล่นโลมแบบ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย